กราบสวัสดีครับ อยู่กับช่องจ็อก ก็อตนี่แล้วนะครับวันนี้จะมาลงคลิปแบบแนวแบบโปรโมทนะครับ ก็ ช่วยไปกดไลค์ช่องนี้หน่อยนะ นี่ชื่อ บอเบลนะ channel นี่นะก็มีคำคมมาเยอะแยะยอดนิยมมีเต้นทำอาหาร เยอะแยะ อันนี้เต้นไม่ออกมีคนมา ก็จะมาแนะนำตอนนี้มีคนติดตามเงิน10,000ถามว่าทำไมต้องโปรโมททั้งที่ไม่10,000แล้ว ก็นะก็อยากจะโปรโมทเพราะว่าเป็นเพื่อนกันที่โรงเรียนนะ สำหรับคนเบลที่มาดูคลิปนี้นะดูฝากกดติดตามด้วยนะอ้ายนี่ช่องของเองนะ คุณฟีมาจำได้ไหม โอ้โคตรขี้เกียจเลยเนาะเรียนพิเศษก็ไม่เรียนคลิปก็ไม่ลงนะไม่ได้ ปิดเทอมมัน อันนี้นะโรงเรียนที่ปิดเทอมไปกับ เหมือนกันละปิดเทอมเหมือนกัน ก็เดี๋ยวไปสร้างความมันวันนี้ก็มาลงคลิปกับ นะ เกมมันกาก ไม่ใช่เกมกับโทรศัพท์จะมาสร้างความอะไรกับ Minecraft กันนะครับ สร้างความอะไรกับ Minecraft เดี๋ยวพี่จะมาลงคลิปเกี่ยวกับ กาพิษ แต่ตอนนี้ยังไม่ลงนะ ที่ลงอีกทีก็ ช่วงนี้ แต่ถ้าโชคดีหน่อยก็ได้ลงวันนี้นะ นี่นะที่พี่สร้างเซิร์ฟนี้ที่พี่สร้างความบรรลัยไว้ไปเข้าไปดูไปเข้าไปบรรลัยกันต่อ
ออกจากบ้านนี้ไม่ได้แล้วนะคุณหมอ เรารู้อยู่ว่า
แบบนี้เท่าไหร่11
ร้ายเท่าไหร่
เท่าเดิม
เราก็ไม่รู้จะไปไหน ญาติก็ไม่มี
รอมันเข้าก่อน
เงินก็หมดแล้ว ไม่มีที่ไปจริง
สำหรับใครที่อยากจะโหลดบ้างเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ให้นะ เดี๋ยวเราจะใช้ได้หรือเปล่า ลิงก์อันนั้น พี่ก็ทิ้งลิงก์ไม่ได้ ไม่เป็นไรเราเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไอ้ลิงก์ที่เพื่อนพี่โหลด Minecraft แล้วมันโหลดไม่ได้เดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ให้แล้วก็คัดแล้วก็ดูแล้วก็ไปพิมพ์ใน Google แล้วจะเจอ Minecraft เต็ม แบบเติมเลย ไม่เสียเงินนั่นนะอันนี้ Minecraft ปลอม นะพี่ได้สร้างความอะไรก็คือ เนี่ย เจ็บมันอาจจะเอาไว้ตรงนี้นะ แบบไหนตรงนี้ นี่นะ แต่พี่ไปเปิดประตูนี่มันไปในที่เลยเดี๋ยวพี่ไปนอนเดี๋ยวพี่นอน ตอนนั้นพี่วางเตียงไว้ไหนวะ ทางนู้นนะที่พี่วางไว้บนต้นไม้
เขาดูสนิทกันด้วยนะคะ มันเห็นเรื่องอะไรเลยค่ะ จริงๆพี่ก็ไม่ได้แปลกใจเท่าไหร่นะ เพราะว่าโปรไฟล์อย่างคุณคิงเนี่ย ก็น่าจะเป็นเป้าหมายของคนแบบเธออยู่แล้ว ถ้าคุณคิงเป็นเป้าหมายของเบอร์ งั้น คุณก็เป็นเลิก การที่คุณเลือกคุณกับคุณ แต่บางที คุณเลิกอาจจะเลือกเพียงอะไรก็ได้
เราจะสร้างความอะไรด้วยกัน
ความคิดข้างนอกเกิดเพราะความแค้น ไม่ใช่เพราะความรัก
อยากทำ Minecraft 100 วันแต่ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า
อยู่ไม่ไหว
น่าจะซื้อไปบ่อยๆนะ
คุณหาคนอื่น
โอเคไม่ได้ซื้อ วางได้แต่เกมมันกระตุก ไม่มันหมายถึงว่าแบบน้ำมันไม่ซึมมันน้ำมันเหมือนรอจนอย่างนี้ไงมันซึม เข้าไปในใบไม้เลยเว้ย ทุกคน คือคนดูมันซึมเข้าไปในใบไม้มันไม่เหมือนแบบ ลาวาที่มันไม่ซึมอ่ะนะ ลาวาตรงนี้ไม่ซึมใบไม้แข็งไม่ซึม สุดยอดต้องลงมาเลยกลายเป็นหินดีๆแล้วก็เมโอ้ย หยุดหยุดหยุด ไอ้ต้นไม้ตรงนี้ไม่เกี่ยว สร้างความอะไรด้วยการสร้างที่จุดจากลาวา เฮ้ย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  กูเอาไปนะเอากูไปหมดแล้ว นี่ ไฟไหม้หมดแล้ว เรียบร้อยครับ โอ้ กระตุกกระตุกโอ้ เกมกระตุก เอาอันนี้ มา เอาอันนี้มา มันหวานได้ปะ โอเคไหม ประมาณ5 บล็อก 1 2 3 4เสียงอะไรเสียงอะไรเนี่ย อีกอันหนึ่ง ตก พี่สร้างผิดวิธีวะเนาะเดี๋ยวพี่หาจุดอื่นก่อนตรงจุดนี้มันบรรลัยหมดแล้ว ตรงนู้นก็บรรลัยหมด จุดดีๆไม่ได้ออกแบบว่าแค่มันโหลดไม่ทันอ่ะ มันเลยกลายเป็นเหมือนเอ็กเรย์อ่ะเข้าใจปะ น่ะเหมือนเอ็กเรย์อ่ะ จนไม่ตรงนู้นไม่เหมือนเลย บอกไม่เชื่อ โอ้เกมกระตุกโอ้ไม่ เดี๋ยว พื้นดินเนี่ย คิดว่าพี่ไม่เอาตรงนี้ละไปเอาที่อื่นเถอะ มันกลายเป็นเอ็กเรย์ไปเลยเนี่ย โอ้ย ยิ่งดอก ยิ่งแดกกระต่ายแล้วที่ดอกกูเห็นมึงนะ คือโปรนะน้องดูดิ มันก็ต้องกลางกันไม่ใช่ ใช่ละ สร้างอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ บ้าน สร้างบางสิ่งบางอย่างให้คนเคยสร้างใช่ไหม เอาไว้หลังคาก็พอแล้วมั้ง ตอนนี้ก็จะอุดน้ำนะ มันก็ไม่ได้ใช่ปะ จะอุดทางสิ มันไม่หายเออ เฮ้ย อูฐกัด เดี๋ยว มันมีคนลากอูฐ แล้วคราวนี้อูฐมันหนีเพราะว่าโดน ซอมบี้ไล่กัด แต่ อูฐถุยน้ำลายใส่ซอมบี้ตาย มันยังไม่ โอเคจัดการแล้ว อูฐตายเลย ตรงนี้จะเป็นที่สว่างที่สุดเลย ว้าว มันไม่หายจริงๆเกิดเขา อ๋อ รู้ละลงน้ำไปก่อน ทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้ทำมาเบื่อ ที่ดักซอมบี้ เวลาซอมบี้เดินเข้ามามันก็จะขังอยู่เลยมันไม่ออกเลย อะไรอย่างนี้ ผมว่าไม่ออก เออนี่ได้แล้ว ก็น่าจะเล่นมาประมาณ22 นาทีแล้วก็ ถือว่านานนะสำหรับพี่นะเพราะตอนนี้ใกล้นอนแล้ว ตอนที่บอกพี่นอน 4 ทุ่มครึ่ง โอ้ย ก็ตอนนี้ถือว่ามืดนะ ก็เดี๋ยวพี่จะออกมาค่ะแล้วพี่จะขอจบคลิปก่อนนะ สำหรับใครที่อยากจะโหลดเดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปสอนโหลดที่หลังพี่ขี้เกียจทิ้งลิงก์นะ เดี๋ยวพี่พูดเล่นนะเดี๋ยวพี่ทิ้ง พี่ยังไม่ทิ้งลิงก์นะเดี๋ยวพี่จะสอนมาสอนโหลดแบบละเอียดเพราะว่ากลัวจะไม่เข้าใจกัน อธิบายไม่ได้เยอะด้วยดิ ก็ขอจบคลิป ไว้ได้แค่นี้นะก็ก่อนจะจบคลิปฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับกดกระดิ่งด้วย เพราะว่าตอนนี้ผู้ติดตามมี4 คนขอร้อง เดี๋ยวถ้า คนติดตามถึง100เอาแค่100พอพี่เอาน้องเดี๋ยวพี่จะทำวิดีโอสั้น พี่จะเอาน้องมาออกคลิป น้องพี่น่ะ พี่จะเอามาออกคลิป ก็ขอจบคลิปแล้วนะ กดติดตามด้วยสำหรับใครที่อยากให้น้องเพื่อเอาคลิปฝากกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย